สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ F043 นะคะเมื่อกี้น้องบอกผิดเนาะ อันนี้ F043 ค่ะฟูจิ คาปียีนเกรด B นะคะยีนผู้หญิงค่ะ4-5 ส่วนเกรด B ค่ะ มาชมกันเลยมา คะไซส์นะคะ อันนี้เป็นงานเกรด B พี่ๆค่ะ ไปขายทำราคาเบาๆได้นะคะทุนตัวละ19 บาท เกรด B มันออกจะออกโทนสีแบบอ่อนหน่อยนะคะ ยีนสีอ่อน ขาไซส์เลยขาเล็กขาใหญ่รวมๆกัน ยีน4-5 ส่วนก็ขายดี You will help me one bill นะ
Hmm?
You help me one bill.
Too speedy. Tick, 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 too speedy.
แชร์
Then I have to share, then I have to check, then I will put.
แชร์
You took.
What about that your Facebook อ่ะ
I don't know. It's not working. You know, I have many users. Yeah.
Now how many follow? Oh, have only three follow.
Then like, no?
You have to help to share. Eh, but you have อันนี้เนี่ย You have video from supply อ่ะ
Yeah, I have.
Like this, I think if you put post like this, okay.
But how I will put? I am putting already. I put it. See, is all supplier are sending me more and more.
Yeah.
I am putting here.
<coughs> โอ้มีห้อยป้ายด้วย ยีนสียีนแล้วก็ขาสีอุ้ยแก๊ปสวยอ่ะ ขาตรง yes นะ <coughs> สีขาวใหม่นะพี่ขาโอ้เขาใส่สีขาวมาแต่ว่ามันไม่เปื้อนเลยนะ สวยสวยทุนตัวละ18-19 บาทนะคะรุ่นนี้ สนใจ F ได้เลยกระสอบนี้น้องส่งให้ฟรีนะคะ สอบนี้ส่งฟรี <coughs> ขาเล็กขาใหญ่ค่ะกันเลยค่ะ งานผ้ายีน ขายดีเนาะ กลุ่มแม่บ้านวัยรุ่นวัยทำงานนะคะใส่ได้หมดเลยเดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตทรงขาประมาณนี้เนาะ ขายาวก็ไม่ค่อยใส่กันเท่าไหร่ละ 4-5 ส่วนขายดี งานแบรนด์คือผ้าดีมากเลย ตัวนี้งานเกรด B นะคะมีพร้อมส่งค่ะโปร 1,900 บาท นี่ก็ได้วันบิล พี่มีนขอไทเกอร์005หน่อย ไทเกอร์005ลูกหนึ่ง เอาอะไรเพิ่มไหมคะ ไอ้ขาสั้นโปร 1,500 ก็สวยนะ ได้เดี๋ยวให้น้องรีวิวตอนบ่าย เหลือลูกเดียวหรือเปล่าคะตั้งข้างๆนั่นน่ะ
ตัวนี้ก็ได้
ฮะใช่ไหมอยู่ตรงนั้นลูกหนึ่งลูกสุดท้าย กระสอบใหม่นะ อยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ไม่เจอ
ตอบอะไร
ค่าไซส์รวมแบรนด์อุ้ยอันนี้สวยมัน เป็นเกรดบีที่สวย
ย้ายในตรงนั้น
รีวิวรัวๆเลยค่ะป้ายฟูจิ ตู้ใหม่กำลังจะมานะพี่ๆขาอยากให้แบบฝากรีวิวไว้เนาะ มีหลายป้ายนะพี่ๆขาอย่ายึดติดป้ายเลยค่ะเพราะว่างานสวยจริงๆป้ายนี้ไม่มีพี่ๆเอาป้ายอื่นไปแทนได้เลย สีขาวเยอะแต่ว่าสีขาวใหม่นะ หลายคนชอบสีขาวเนาะขายแบบขายคนมีอายุหน่อยเขาชอบใส่สีขาวกัน เร็วๆโฟกัสเฮีย โอเคสอนทิปแล้วเดี๋ยวทิปสอนพี่ <laughs> อารกชอบไร้สาย เหรอ หมดแล้วค่ะฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้ฟูจิ043ยีนผู้หญิงค่ะ45ส่วนนะคะพี่ๆค่ะ ฟูจิป้ายแบบนี้นะในป้ายเขียนฟูจิแบบนี้เลย